สันนะครับ สวยงาม จากอาหารง่ายๆก็ตกแต่งให้ดูเพิ่มสีสันดูน่าทานยิ่งขึ้นเนาะเพื่อนๆสวยจริงๆโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวปอนก็ ตกแต่งต่อบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปเป็น ผีเสื้อเนาะแต่ว่าแครอท อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแข็งไปครับก็เลยก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับเนาะเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันนะครับสวยงาม จากอาหารง่ายๆก็ตกแต่งให้ดูเพิ่มสีสันดูน่าทานยิ่งขึ้นเนาะเป็นปิ๊บครับผม น่าทานนะครับง่ายๆก็เอามาอุ่นเนาะตกแต่งให้สวยงามปลาทูพอก็ทอดเสร็จแล้วอันนี้ก็คือข้าวเย็นนะครับ เหลือที่พอเอาเข้าตู้เย็นไว้มาตกแต่งอันนี้ก็ดอกกระดุมทอง ก็มานำปลาทูมาทอดง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นข้าวสวยข้าวเย็นมาใส่ตู้เย็นเนาะพรก็จะมา แปลงโฉมให้ดูนะครับผม ก็มานำปลาทูมาทอดง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นข้าวสวยข้าวเย็นมาใส่ตู้เย็นเนาะพรก็จะมา แปลงโฉมให้ดูนะ พรก็ทานข้าวไม่ค่อยเยอะครับก็ปลาทูหนึ่งตัวก็มีผักแล้วก็แล้วนี่ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวดอกอัญชัน แล้วก็ดอก เบญจมาศนะครับ สีสดสวยงามมากๆเลยเป็นสันนะครับสวยงาม จากอาหารง่ายๆก็ตกแต่งให้ดูเพิ่มสีสันดูน่าทานยิ่งขึ้นเนาะเพื่อนๆเหนียวไปนะครับเพราะว่าเขาทานอาหารเม็ดพรได้กินนิดเดียวนะครับไม่กินไม่เยอะ นี่ดอกไม้พรก็ บริเวณบ้านเอามาตกแต่งนะครับนี่ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวสันนะครับสวยงาม จากอาหารง่ายๆก็ตกแต่งให้ดูเพิ่มสีสันดูน่าทานยิ่งขึ้นเนาะเป็นดอกอัญชัน แล้วก็ดอก เบญจมาศนะครับ สีสดสวยงามมากๆเลยเป็น พรก็นำปลาทู ของลูกสาวนะครับมา <laughs> วันนี้คุณพ่อขอแบ่งปลาทูหนึ่งตัวนะครับ น่าทานยิ่งขึ้น อันนี้พรก็ วางเม็ดกระถินเป็น ผีเสื้อเนาะแต่ว่าแครอท อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแข็งไปครับก็เลยก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับเนาะเพิ่มสีสัน เพิ่มสีก็ ทานได้อีกมื้อนึงนะครับก็ตกแต่งเพิ่มดอกอัญชัน ใส่ถ้วยให้ดูตกแต่งให้เป็นรูปทรงสวยเนาะเพื่อนๆตกแต่งด้วยแตงกวา ล้อมรอบด้วยแตงกวานะครับ นี่ พรก็นำปลาทู ของลูกสาวนะครับมา <laughs> วันนี้คุณพ่อขอแบ่งปลาทูหนึ่งตัวนะครับ แต่งด้วยดอกอัญชัน นี่น่าทานนะครับง่ายๆก็เอามาอุ่นเนาะตกแต่งให้สวยงามปลาทูพอก็ทอดเสร็จแล้วอันนี้ก็คือข้าวเย็นนะครับ เหลือที่พอเอาเข้าตู้เย็นไว้เป็น ผีเสื้อเนาะแต่ว่าแครอท อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแข็งไปครับก็เลยก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับเนาะเพิ่มสีสัน เพิ่มสีเพื่อนสวยจริงๆโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวปอนก็ ตกแต่งต่อบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม แต่งด้วยดอกอัญชัน นี่ สวยงาม เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับสวยงาม สบายตาก็ดอกอัญชันก็จะ พรก็นำปลาทู ของลูกสาวนะครับมา <laughs> วันนี้คุณพ่อขอแบ่งปลาทูหนึ่งตัวนะครับ น่าทานนะครับง่ายๆก็เอามาอุ่นเนาะตกแต่งให้สวยงามปลาทูพอก็ทอดเสร็จแล้วอันนี้ก็คือข้าวเย็นนะครับ เหลือที่พอเอาเข้าตู้เย็นไว้เพื่อน ทาน แต่งด้วยดอกอัญชันตกแต่งด้วยดอกอัญชันครับนี่ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวนี่ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวนี่แหละครับเนาะจากข้าวเย็น ปกติก็มาทำก็แต่งตกแต่งด้วยแครอทนะครับแครอท พรก็ว่าจะทำเหนียวไปนะครับเพราะว่าเขาทานอาหารเม็ดพรได้กินนิดเดียวนะครับไม่กินไม่เยอะ นี่ดอกไม้พรก็ บริเวณบ้านเอามาตกแต่งนะครับยิบครับผม ยิบครับผม เป็น ผีเสื้อเนาะแต่ว่าแครอท อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแข็งไปครับก็เลยก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับเนาะเพิ่มสีสัน เพิ่มสีเพื่อนสวยจริงๆโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวปอนก็ ตกแต่งต่อบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปลงไปนะครับเม็ดกระถินนะครับเอามาตกแต่ง ก็ ทานได้อีกมื้อนึงนะครับก็ตกแต่งเพิ่มดอกอัญชัน ใส่ถ้วยให้ดูตกแต่งให้เป็นรูปทรงสวยเนาะเพื่อนๆตกแต่งยิบครับผม ด้วยแตงกวา ล้อมรอบด้วยแตงกวานะครับ นี่ สวยงาม เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับสวยงาม สบายตาก็ ดอกอัญชันก็จะนั่งเฝ้ากันพากันนั่งเฝ้าเพราะอะไรครับได้กินปลาทูทอดนะครับ จะได้ผลประโยชน์จากคุณพ่อนะครับพรก็ก็กินไปก็คงจะได้แบ่งน้อง พรก็นำปลาทู ของลูกสาวนะครับมา <laughs> วันนี้คุณพ่อขอแบ่งปลาทูหนึ่งตัวนะครับ อิบครับผม เป็น ผีเสื้อเนาะแต่ว่าแครอท อยู่ในตู้เย็นแล้วมันแข็งไปครับก็เลยก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละครับเนาะเพิ่มสีสัน เพิ่มสีนี้ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวลงไปนะครับเม็ดกระถินนะครับเอามาตกแต่ง พรก็ทานข้าวไม่ค่อยเยอะครับก็ปลาทูหนึ่งตัวก็มีผักแล้วก็แล้วทานยิ่งขึ้น อันนี้พรก็ วางเม็ดกระถิน ตกแต่งด้วยต้น แตงกวาฟันฟานเนาะเพิ่มความสีเขียวสวยงามก็ทำไปเรื่อยนะครับผมให้ดูแบบดูน่าทานยิ่งขึ้น อันนี้พรก็ วางเม็ดกระถินก็ ทานได้อีกมื้อนึงนะครับก็ตกแต่งเพิ่มดอกอัญชัน ใส่ถ้วยให้ดูตกแต่งให้เป็นรูปทรงสวยเนาะเพื่อนๆตกแต่งเพื่อน ทาน แต่งด้วยดอกอัญชันตกแต่งด้วยดอกอัญชันครับมาตกแต่งนี้ก็ดอกกระดุมทอง พรก็ทานข้าวไม่ค่อยเยอะครับก็ปลาทูหนึ่งตัวก็มีผักแล้วก็แล้วด้วยแตงกวา ล้อมรอบด้วยแตงกวานะครับ ตกแต่งด้วยต้น แตงกวาฟันฟานเนาะเพิ่มความสีเขียวสวยงามก็ทำไปเรื่อยนะครับผมให้ดูแบบดูน่า แต่งด้วยดอกอัญชัน นี่ครับทำเป็นต้นเหมือนต้นไม้ครับ ตกแต่งประดับประดา ก็ใช้วัตถุดิบในบริเวณบ้านนะครับเนาะผักสวนครัวก็ทานได้อีกมื้อนึงนะครับ ก็ตกแต่งเพิ่มดอกอัญชัน ใส่ถ้วยให้ดูตกแต่งให้เป็นรูปทรงสวยเนาะเพื่อนๆตกแต่งก็มานำปลาทูมาทอดง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นข้าวสวยข้าวเย็นมาใส่ตู้เย็นเนาะพรก็จะมาแปลงโฉมให้ดูหน้าเหนียวไปนะครับ เพราะว่าเขาทานอาหารเม็ดพรได้กินนิดเดียวนะครับ ให้กินไม่เยอะ นี่ดอกไม้พรก็บริเวณบ้านเอามาตกแต่งนะครับนะพรก็ทานข้าวไม่ค่อยเยอะครับ ก็ปลาทูหนึ่งตัวก็มีผักแล้วก็แล้วพรก็ทานข้าวไม่ค่อยเยอะครับ ก็ปลาทูหนึ่งตัวก็มีผักแล้วก็แล้ว ตกแต่งด้วยต้นแตงกวาฝานๆเนาะเพิ่มความสีเขียวสวยงาม ก็ทำไปเรื่อยนะครับผมให้ดูแบบดูนะด้วยแตงกวาล้อมรอบด้วยแตงกวานะครับน่าทานยิ่งขึ้นอันนี้พรก็วางเม็ดกระถิน แต่งด้วยดอกอัญชัน นี่ลงไป